เรื่องจริงของ Memory Shortage มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับ พบกันกับ OCZ Tech Brief กันอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งกับกระแส Memory Shortage หรือการขาดแคลนหน่วยความจำที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในวงการ ไอ ที ว่ามันจริงแค่ไหน ทำไมราคาหน่วยความจำพุ่ง และมีบทบาทกับ เอ ไอ อย่างไร พร้อมมุมมองจากบริษัท Memory ใหญ่ระดับโลกอย่าง Micron ปัญหาหน่วยความจำในตลาด ช่วงนี้เราได้ยินกันบ่อยว่า แรม ราคาชิปหน่วยความจำต่างๆ ขาดแคลนจนราคาเพิ่มสูงขึ้นมาก และสินค้าบางรุ่นหายไปจากชั้นวางในร้านค้าไป ซึ่งปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับไมคอนเพียงรายเดียว แม้แต่บริษัทคู่แข่งอย่าง Samsung และ เอส เค Hynix ก็กล่าวว่าภาวะการขาดแคลนมีผลทั่วทั้งอุตสาหกรรม ไมคอนถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าทำให้สถานการณ์แย่ลง เพราะบริษัทได้ยุติสายผลิตภัณฑ์ Crucial สำหรับผู้ใช้บริโภคทั่วไป และให้ความสำคัญกับตลาด เอ ไอ และ Data Center ที่มีกำไรมากกว่า แต่มุมมองของไมคอน รองประธานไมคอน ผู้ดูแลด้านการตลาดหน่วยความจำ เขาบอกว่าความคิดที่ว่าผู้บริโภคถูกทำให้เชื่อผิดไม่ใช่เรื่องถูกต้องทั้งหมด เพราะในมุมมองของไมคอน พวกเขายังได้ส่งสินค้าไปยัง โอ อี เอ็ม ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อยู่เหมือนเดิม ถึงแม้จะหยุดขายแบรนด์ Crucial โดยตรงให้กับผู้ค้าปลีก ไมคอนกล่าวอีกว่าเป็นเรื่องของอุปสงค์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วจากศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ปริมาณความต้องการหน่วยความจำสูงขึ้นอย่างมากจน supply ไม่เพียงพอ แม้จะพยายามเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ตาม แล้วทำไมไม่สร้างรายการผลิตเพิ่มขึ้นได้ในทันทีคำอธิบายที่น่าสนใจจากไมคอน คือการสร้าง fab หรือโรงงานผลิตหน่วยความจำไม่ได้ง่ายเหมือนเปิดก๊อกน้ำ ต้องใช้เวลาหลายปี ตั้งแต่การก่อสร้าง การติดตั้งเครื่องจักรไปจนถึงการทดสอบคุณภาพ ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะออกสู่ตลาดได้จริง ซึ่งตามแผนแล้วกำลังการผลิตใหม่จะยังไม่ช่วยแก้ปัญหาได้ก่อนปี สองพันยี่สิบแปด เสียงวิจารณ์และมุมมองผู้ใช้ แน่นอนว่าคำชี้แจงของไมคอนที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชุมชนออนไลน์ หลายคนมองว่าเป็นคำอธิบายเชิงธุรกิจมากกว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริง และเชื่อว่าบริษัทกำลังมุ่งไปหากำไรจากตลาด เอ ไอ ที่จ่ายแพงกว่า แทนที่จะสนใจผู้บริโภคโดยตรง สรุปแล้วปัญหาหน่วยความจำในวันนี้ผสานทั้งอุปสงค์มหาศาลจากเทคโนโลยี เอ ไอ การจัดสรรกำลังการผลิต และโครงสร้างการขายที่เปลี่ยนไป ซึ่งส่งผลให้ผู้บริโภคทั่วไปรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ถูกทอดทิ้ง แม้บริษัทใหญ่จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างจริงๆนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง OCZ Tech Brief และพบกันใหม่ในตอนถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ สวัสดีครับ